แต่ก็เป็นความจำเป็นและความเป็นจริงของครอบครัว แต่ตอนนี้ขอไปทำของขวัญให้เจ้าโทงเทง แม่วัวแสนดีกันหน่อยนะคะ
วัวกินหญ้าตรงนั้น ชาวนากินข้าวตรงนี้ ในนาใส่ยาฆ่าหญ้าวัวกับชาวนาก็กินสารเคมี แผ่นดินที่อุดมตรงนั้น สายน้ำที่เคยไหลตรงนี้ พอใส่ยาฆ่าหญ้าลงไป ทุกอย่างก็เสียหายทันที อย่ามาใช้ยา ฆ่าหญ้าได้ไหม หญ้าขึ้นก็ไม่ต้องกลัว ให้วัวของหนูกินให้ อย่ามาใช้ยา ฆ่าหญ้าได้ไหม หญ้าขึ้นก็ไม่ต้องกลัว ให้วัวของหนูกินให้ ถึงช้าแต่ว่าปลอดภัยเก็บแผ่นดินไว้ ให้ลูกหลานทำนา
ใส่หน่อยให้ใส่แน่ให้ใส่แน่เออ เออ ใส่ดอกไม้
มงกุฎดอกบัวที่แสนสวยกลายเป็นอาหารเย็นของเจ้าโทงเทงค่ะ เพราะว่าต้นไม้ที่นำมาทำนี้เป็นเถาขี้กา อาหารโปรดของวัวอีกชนิดหนึ่ง ไม่ได้สวยแต่ก็อิ่มท้องนะคะ น้องเตยอยากจะบอกทุกคนว่าอย่าฉีดยาฆ่าหญ้าเลยค่ะ
หนูขอร้องค่ะอย่าฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะค่ะมันทำลายสิ่งแวดล้อมของเราค่ะ
ธรรมชาติยามเย็นกับการสูดกลิ่นท้องทุ่งได้เต็มปอดด้วยความเชื่อมั่นในความสะอาดนี่ดีจริงๆค่ะ สรุปว่าการใช้ยาฆ่าหญ้านั้นนอกจากจะเป็นการทำลายแหล่งอาหารสำคัญของเจ้าโทงเทงและเจ้าน้อยซึ่งเป็นลูกวัวที่น่ารักแล้วยังทำลายหน้าดินทำลายน้ำแล้วก็มีผลกระทบต่างๆเกี่ยวกับพืชผักต่างๆถ้าเราจะปลูกจากดินที่มีสารเคมีหรือสารพิษแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นลดยาฆ่าหญ้าลดสารเคมีดีที่สุดค่ะ สารคดีสั้นช่วงคุณค่าแห่งการออมวันนี้ถ่ายทำที่ศรีสะเกษนี่แหละค่ะจะเป็นเรื่องราวของโรงเรียนมัธยมโพนค้อศรีสะเกษเขาบริการน้องๆระดับประถมศึกษานอกพื้นที่ไปดูกันค่ะ
รายรับลบกับเงิ ออม ที่เหลือจึงยอมใช้เป็นรายจ่าย
โรงเรียนมัธยมโพนค้อเป็นโรงเรียนหนึ่งที่มีกิจกรรมโรงเรียนธนาคาร ซึ่งธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสนับสนุนอยู่ค่ะ วันนี้พี่ๆโรงเรียนธนาคารมีนัด เข้าแถวเสร็จจะไปทำภารกิจอีกโรงเรียนหนึ่งในหมู่บ้านเดียวกัน
และขอสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะ
โรงเรียนของน้องๆประถมอยู่ไม่ไกล
ค่ะวันนี้ทางโรงเรียนธนาคารของพวกเรา
เด็กๆรอคอยพี่ๆมาหาสัปดาห์ละครั้ง
ก็ได้มีโอกาสออกมารับให้บริการน้องๆโรงเรียนบ้านบนคออีกครั้งนะคะ
เป็นกิจกรรมที่เรียกว่าโรงเรียนธนาคารบริการนอกพื้นที่
น้องๆคนไหนที่สนใจเปิดบัญชีใหม่ หรือว่าน้องๆที่มีบัญชี
การรับฝากเงินนอกสถานที่นี้ถือเป็นงานจิตอาสาอย่างหนึ่งค่ะ
ที่มาวันนี้เพราะว่าที่โรงเรียนของน้องประถมยังไม่มีธนาคารเป็นของตัวเองค่ะ น้องๆก็ฝากกับครูประจำชั้นก่อน พวกเราก็เลยต้องออกมารับบริการให้น้องไปฝากที่ธนาคารไว้ค่ะ
การทำกิจกรรมแบบนี้ทำให้น้องๆประถมได้ฝากเงินวันละนิดวันละหน่อยหักจากค่าขนมมาออม เด็กๆบ้านโพนค้อไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ อยู่ชั้นประถมหรือมัธยม เรียนรู้คุณค่าแห่งการออมค่ะ แล้วพบกับรายการทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ มีอะไรอยากจะติดต่อพี่นก หรือว่าติดต่อกับทีมงานทุ่งแสงตะวัน ติดต่อกับเราที่ Facebook ค่ะ Facebook ชื่อทุ่งแสงตะวัน 20 ปี หรือเข้ามาที่เว็บไซต์ก็ได้ www.pajai.com แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ